Laundromat Today.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการ Laundromat Today รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจร้านสะดวกซักในทุกแง่มุมเลยค่ะ แน่นอนว่าในการที่เราจะเปิดร้านสะดวกซักสักร้านหนึ่งเราก็ต้องศึกษาข้อมูล ศึกษารายละเอียดต่างๆ อย่างรอบด้านในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักธุรกิจที่มีประสบการณ์ในการเปิดร้านสะดวกซัก เดี๋ยวเรามาฟังแง่มุม แนวคิดของเขากันค่ะ ผ่านประสบการณ์ตรงเลย ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ธุรกิจร้านสะดวกซักในปัจจุบันนั้นเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบัน ที่ต้องการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ซึ่งคุณวัลลภคำพึ่งก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่เล็งเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ ในระยะเวลาเพียง 4 ปี คุณวัลลภตัดสินใจเปิดร้านสะดวกซักไปแล้วถึง 4 สาขา ซึ่งแต่ละสาขานั้นก็สามารถสร้างรายได้ที่ดี และมีเป้าหมายที่จะเปิดเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆครับ
สวัสดีค่ะคุณวัลลภ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน 24 Wash สาขาบางพลีซิตี้ซึ่งเป็นสาขาน้องใหม่ล่าสุดของคุณวัลลภค่ะ พอพูดถึงคำว่าน้องใหม่ล่าสุดเนี่ย
ครับ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ เปิดมากี่เดือนหรือว่ากี่ปี
เปิดมา 3 เดือนแล้วครับ
อ๋อ3 เดือน น้องใหม่จริงๆด้วยแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ผลตอบรับก็ดีเพิ่มยอดเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับ เดือนแรกก็
ค่ะ
30,000 กว่าบาท เดือนที่ 2 40,000 กว่าบาทแล้วเดือนนี้ก็
ค่ะ
60,000 กว่าบาทแล้วครับ
โอ้โฮถ้าเกิดเทียบตั้งแต่เดือนแรกมาเดือนที่3เนี่ย
ครับ
ผลนี่ก็คือ
เพิ่มเท่าตัวเลย
เท่าตัวเลย
ครับผม
ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงความเป็นมาเป็นไปก่อนที่คุณวัลลภเนี่ยจะตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจร้านสะดวกซัก
ครับผม ครับ
คิดว่าได้ศึกษาข้อมูลสิ่งต่างๆมากมายค่ะอะไรคือจุดที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจนี้คะ
อ๋อ ที่ตัดสินใจเข้ามาทำก็คือตอนแรกผมทำเกี่ยวกับพวกอพาร์ตเมนต์ห้องให้เช่าก็มีอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
5 ตึกทำร้านกาแฟทำสระว่ายน้ำให้เช่าซึ่ง
อืม
ในบริเวณนั้นมีคนอยู่อาศัยเยอะ
ค่ะ
และลูกห้องเราก็ต้องใช้ซักผ้าทุกวันอยู่แล้วก็พอเห็นธุรกิจตัวนี้เข้ามาก็เลยมาเริ่มศึกษาก็เลยเริ่มนำมาใช้เจ้าแรกของในไทยประกัน
อืม อ๋อ ศึกษาข้อมูลจากการที่เราอะมีอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วแล้วยังไงก็คือต้องใช้เครื่องซักผ้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่เพราะลูกห้องต้องใช้บริการพวกนี้อยู่แล้วอืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์
น่าจะตอบโจทย์
และหลังจากที่มองว่าน่าจะตอบโจทย์อะค่ะ อะไรที่ทำให้ตัดสินใจมาเปิดร้านกับทาง 24 Wash คะ
ก็ศึกษาหลายที่แล้วครับแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือลองเปิดสาขาแรกพอเปิดสาขาแรกก็ บริการของเขาดีมากอะไรเงี้ยครับก็เลยใช้ต่อเรื่อยมาเรื่อยๆเลย
อืม จุดเด่นของ 24 Wash ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็จะไม่มีค่าการตลาด 3% ของแฟรนไชส์
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ดูแลให้24ชั่วโมงเลย
สมชื่อ
สมชื่อจริงๆครับ
<laughs> ค่ะแล้วถ้าอย่างงี้เดี๋ยวพาเราเข้าไปดูในร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ 24Wash เป็นแบรนด์แฟรนไชส์ร้านสะดวกซักที่อยู่ในใจนักลงทุนมากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยครับ โดยบริษัท Posh Laundry System จำกัดนั้น ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องซักผ้า และเครื่องอบผ้าแบรนด์ Speed Queen อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าอุตสาหกรรมที่นำเทคโนโลยีจากอเมริกา มาใช้ในการผลิตและจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าที่ให้บริการในร้าน 24Wash นั้น จะได้รับการดูแลจากช่างผู้มีความชำนาญที่ผ่านการอบรมจากผู้ผลิตโดยตรง พร้อมทั้งมีระบบการทำงานอัจฉริยะที่ติดตั้งมาในตัวเครื่อง ซึ่งก็ง่ายต่อการบริหารจัดการอีกด้วยครับ
ในเรื่องของการลงทุนรวมถึงการติดตั้งค่ะถ้าย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นที่เราไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยค่ะมันยากไหมคะคุณวัลลภ
ไม่ยากครับในเรื่องของการลงทุน 24 Wash นี่เขาก็จะมีทีมให้คำปรึกษาตั้งแต่ยื่นกู้
ค่ะ ค่ะ โอ้
ในเรื่องตั้งแต่ดูทำเลถ้าเรามีทำเลเขาก็จะมาช่วยเราดูอีกทีว่าทำเลนี้โอเคไหมน่าเปิดไหมไม่ใช่ว่าเขาจะขายแฟรนไชส์อย่างเดียวนะ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็อยากให้แฟรนไชส์ทุกคนมีกำไรทุกสาขา
อา ค่ะ มิน่าล่ะจากที่เมื่อสักครู่ที่เราได้เดินคุยกันเห็นบรรยากาศของร้านก็คือในภาพรวมโปร่งสบายแล้วก็มีที่พักรวมถึงที่ใช้งานเหมาะสมมาก
ใช่ครับ เรื่องการออกแบบเขาก็ออกแบบให้เราด้วยมี
อา
3D ให้ก่อน
ก็ได้รับคำปรึกษาแล้วก็ใช้ความคิดเห็นของตัวเองใส่เข้าไปด้วย
ใช่ครับ
อา
ครับ
แสดงว่าที่บอกว่าเป็นสาขาน้องใหม่อะค่ะจริงๆคุณวัลลภเปิดมาหลายสาขาแล้วใช่ไหมคะ
เปิดมา4สาขาแล้วครับ
4สาขากี่ปีแล้วนะคะช่วง4 สาขา
ภายใน 3ปี
โอ้ ช่วง3-4ปีนี้เปิดมา 4สาขาแล้วผลประกอบการของแต่ละร้านเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ครับผม ก็สาขาแรกนี่ก็ยอดอยู่ที่ประมาณแสนปลายๆ นะครับผม
อืม ค่ะ
สาขาที่2ก็ประมาณ130,000ถึง 140,000ครับผม
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็สาขาที่3ก็จะเป็นอยู่ที่บางปลา 24อันนั้นก็จะ3เดือนเหมือนกันก็จะใกล้แสนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็คือใช้การดำเนินการเนี่ยประมาณ
ใช่ครับ
เดือน2เดือน3เดือนพอคนรู้จักกันเยอะๆไม่เกิน6 เดือน
ใช่ครับ ไม่เกิน6เดือนนะครับก็คือจะผลประกอบการก็จะเริ่มเต็มที่แล้วครับ
ในการ manage ในการจัดการแต่ละสาขาค่ะถ้าตามชื่อก็คือ 24 Wash เปิด 24 ชั่วโมงเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยจะต้องทำงานค่อนข้างจะตลอดเวลา
ครับ ใช่ ใช่ครับ24 ชั่วโมง
ทีนี้ 24 ชั่วโมงทีนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีปัญหาเบื้องต้นก็พวกช่องหยอดเหรียญที่ว่ามันจะไม่รับเหรียญอะไรพวกเนี้ย
อา ค่ะ
ทางทีมของ 24 Wash เขาก็จะมีการสอน
ค่ะ
การใช้น้ำยาการใช้ cotton bud การรักษาเบื้องต้น
ค่ะ อ๋อ
แต่อันไหนที่ว่ามันยากหน่อยอะไรเขาก็จะมีทีมให้คำปรึกษาสามารถโทรปรึกษาได้24ชั่วโมงและหลังจากนั้นเขาถ้าเกิดยังทำไม่ได้อีกเขาก็จะจัดคิวซ่อมให้ได้เลย
อ๋อ และในเรื่องของการบำรุงรักษาในด้านอื่นๆต้องมีการ maintenance อะไรต่างๆเยอะไหมคะ
ก็มี maintenance ก็จะมีการล้างเครื่องอันนั้นก็จะมีแม่บ้านก็คือทางทีมของ
ค่ะ
24 Wash เขาก็จะ train แม่บ้านให้เราเขาจะล้างเครื่องทุกเดือนส่วนล้างเครื่องใหญ่เขาก็จะจัดทางทีม
อาค่ะ
service มาให้ทุก3เดือน
อ๋อ
เขาก็จะดูแลเราตลอด
ค่ะเพราะว่าเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ายังไงเราก็ต้องสะอาดเนาะก็
เลย ใช่ต้องสะอาดครับไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น
ค่ะ ในการที่เราเนี่ยเลือกแต่ละสาขาหรือต่างๆเราจะต้องมีกลยุทธ์ในการ เรียกลูกค้าหรือว่าแบบเรียกลูกค้ามีโพรโมชันหรือว่าบริการเสริมอะไรต่างๆบ้างไหมคะ
เรียกลูกค้า ก็มีจัดโปรโมชั่นนะครับทุกวันพุธทุกการซักลด20
ค่ะ
บาททุกเครื่อง
ทุกเครื่อง
ใช่ครับ
ทุกการซัก24ชั่วโมง
ใช่ครับ
และในการจัดโปรโมชันอะไรต่างๆค่ะเราเข้าถึงลูกค้ายังไงบ้างอะคะ
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ใน add ไลน์ในหมู่บ้านอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีติดป้ายประกาศ
อ
ตามที่ต่างๆ
ติดป้ายประกาศตามที่ต่างๆให้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นจัดโปรโมชันวันพุธ
คนพอวันพุธถ้าซักรถไปอย่างเงี้ยคนก็จะมาซักกันวันพุธก็จะกลายเป็นรายได้ของเราเนี่ยก็จะตลอดทั้งอาทิตย์เลยใช่
ค่ะ ทั้งอาทิตย์เลยได้ทั้งกลางสัปดาห์ด้วยแล้วก็ปลายสัปดาห์ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
คุณวัลลภซึ่งมีประสบการณ์ในการลงทุนธุรกิจร้านสะดวกซักได้เปิดใจให้เราทราบว่า เป็นธุรกิจที่สามารถคืนทุนได้ภายใน 2-3 ปี โดยไม่ต้องยุ่งยากในการบริหารจัดการพนักงานหลายคน เพราะ 24Wash มีระบบจัดการผ่านแอปพลิเคชัน ที่ทำให้คุณวัลลภนั้น สามารถติดตามผลประกอบการของร้านผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์ได้เลยครับ
คุยกันมาถึงตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าเราได้ข้อมูลดีๆเยอะมากๆอยากให้คุณวัลลภค่ะได้ช่วยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่สนใจในการทำธุรกิจร้านสะดวกซักมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม ครับ ก็มีคำแนะนำก็เรื่องทำเลแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
partner ที่ว่าจะเข้ามาดูแลของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความเรื่องความกลัวไม่น่ากลัวมะเลยนะครับธุรกิจนี้
ค่ะ
ยังน่าทำอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วผลประกอบการก็ดีมากด้วยครับ
ค่ะ
ของ 24 Wash เนี่ยเขาดูแลเราทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็ดูแลหลังการขายด้วยครับ
ค่ะ อืม ก็สบายใจหายห่วงได้เลย
สบายใจได้เลยอันนี้ครับถ้าเป็น 24 Wash เนี่ยกล้าการันตีเลยครับ
อา
ว่าดีจริง
การันตีแล้วจากผู้ที่เปิดมาถึง4สาขาภายในระยะเวลา3ปีกว่าๆเอง
ใช่ ถูกต้อง 3ปี ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณวัลลภมากๆเลยนะคะวันนี้ได้มาให้ข้อมูลรวมถึงได้แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับรายการ
ครับยินดีครับ
Laundromat
ครับผม
Today ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราได้มี partner ทางธุรกิจที่มีประสบการณ์สามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และยังคอยสนับสนุนเพื่อให้ธุรกิจของเราไม่เกิดการสะดุด หรือว่าเกิดปัญหาใด ๆ หรือกระทั่งแม้ว่าเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เราก็ไม่ต้องแก้ไขปัญหาเองทั้งหมดค่ะทำให้คุณได้มีเวลามากเพียงพอในการคิดต่อยอดพัฒนาธุรกิจต่อๆไป เพื่อสร้างผลกำไรค่ะสำหรับวันนี้รายการ Laundromat Today หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Laundromat Today.